ปลูกต้นไม้ในสวนแห่งฝันเติมชีวิตที่สร้างด้วยความหวังวันนี้จะเปลี่ยนให้กลายเป็นสีลุงที่สวยงามเป็นเหมือนเสื้อ I'm Noob เสื้อ I'm Noob ของแท้ที่ร้านไวป์ออนเท่านั้น ร้านอื่นของปลอม โอ้โหดิสโก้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 อยู่ตรงไหนครับ ไม่เห็นมันจะวิบวับเลย มีแต่ฟ้าผ่า มี rainbow อยู่ตรงนี้วิบวับอยู่แล้วไหนดิสโก้ ดิสโก้ดิสโก้ดิสโก้อยู่ตรงไหน อ๋อนี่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 อยู่ด้านหลังนี่ดิสโก้นี่ นี่ก็ใช่นี่ก็ใช่ต้นมะม่วงก็ใช่ตรงนี้ก็ใช่ติดอยู่นะ เป็นผลมาจากเจ้า Disco Bee ของเรานะครับ Disco Bee สองตัวนะครับอยู่ในสวนของเรา Disco Bee ตอนนี้หิวไหมหิวมากครับผมให้กิน candy blossom ไปเลยครับผมให้กินของดีเลยโอ้อันใหญ่เลยเนี่ยอันเนี้ยให้กินเลย สองพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อีกตัวหนึ่งให้กินพริกจะได้ร้อนแรง ดิสโก้พริก หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนเจ้าผีเสื้อนะครับผีเสื้อ กิน eggplant ไป อือฮึเต็มไหมเต็มกินแต่ของดีๆทั้งนั้น Easter egg ไปเจ้าหมี ราชินีโอ้ได้นิดเดียวเองอะ ไฮฟุตไฮฟุต นี่ของโปรดนายเลยเต็มเลยครับสามร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ candy blossom ไปเลยครับอย่างนั้นเต็มที่ไปเลยครับ แล้วก็ candy blossom เหมือนกันครับเจ้าแมลงปอ อือฮึ ไปเต็มทุกตัว เอาล่ะในเมื่อดวงผมนั้นหยุดไม่อยู่จริงๆนะครับผมอยากได้สวนที่เต็มไปด้วย Disco Bee ดิสโก้ดิสโก้ดิสโก้มีโอกาส สิบสองเปอร์เซ็นต์ ในทุกๆยี่สิบนาทีนะครับทุกๆเกือบครึ่งชั่วโมง มีโอกาส สิบสองเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้ผลเป็นดิสโก้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะไม่ได้การันตีห้าสิบใบก่อน ห้าสิบใบ จัดมาก่อนเลย เมื่อวานสิบใบแรกได้สองตัว วันนี้จะมาสักกี่ตัวให้เต็มสวนไปเลยดิสโก้ ดิสโก้ดิสโก้ดิสโก้ มาอีกแน่นอน แวบ ทารันทูล่า แวบ ทารันทูล่าแวบ แวบ แล้วก็แวบ โอเคครับผม ห้าใบแรกผ่านไปเอ้ยหกใบ จิตใจยังมั่นคงยังเชื่อว่าเรานั้นต้องเปิดได้ดิสโก้อีกอย่างน้อยๆสามตัว สามถึงสี่ตัว เราต้องการสวนที่วิบวับวิบวับวิบวับด้วยแสงของดิสโก้ ไม่มีอะไรมาหยุดยั้งเราได้อือฮึทารันทูล่า เจ้ามอส ทารันทูล่า อ่าฮะแวบ แวบ แล้วก็แวบ <laughs> สิบใบแรกเอ้ยไม่ใช่สิบใบแรกสิบสองใบแรกลืมตลอดเลยว่าวางหกใบ อือฮึมันเพิ่งจะสิบสอง ดิสโก้สิครับ ดิสโก้หน่อย เต้นเต้นกันหน่อยมอส มอสตัวเล็ก <laughs> <laughs> ทำไมไม่เหมือนเมื่อวาน ทำไมมันไม่เหมือนเมื่อวาน เมื่อวานนี้ออกรัวๆเลยนะผีเสื้อเอ่ยดิสโก้เอ่ย วันนี้เกิดอะไรขึ้น Disco Bee คือมันคล้ายๆกันนะกับเจ้าเว็บ แต่ว่ามันจะบินสูงขึ้นโหมอดมาเยอะเลยรอบนี้มอดมอด โอ้โห ดวงที่หายไป <laughs> อย่าเพิ่งท้อแท้อย่าเพิ่งสิ้นหวัง เราต้องใช้อะไรในการ บูชาไหม นี่คือเครื่องเส้น ดิสโก้จงมา เส้นด้วยไก่ทั้งตัว ย่างร้อนๆของอร่อยอร่อย ดิสโก้ต้องมาแน่นอน ดิสโก้ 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 ดิสโก้ที่หายไป ไปสามสิบแล้วนะครับสามสิบ สามสิบใบเรียบร้อย ไก่ย่างอร่อยอร่อย จงมากินเดี๋ยวนี้ดิสโก้เรียกเพื่อนนายมาเร็วดิสโก้ มาเยอะๆหน่อย เราต้องการอีกสามตัว เป็นอย่างน้อย อีกสักสามตัวดิสโก้ มาเถอะนะ มาอยู่ในสวนของเรา ดิสโก้ ดิสโก้ โอ้โห แค่ผีเสื้อยังไม่มาเลยครับ อะไรเดี๋ยววันนี้ หมดแล้วเหรอ อย่าเพิ่งหมดสิ อาทิตย์หน้าอัปเดตใหญ่นะ ดวงอย่าเพิ่งหมดอย่าเพิ่งไป ดิสโก้สักตัวหนึ่งห้าสิบใบ ขอสักตัวหนึ่งเหอะ ไม่ต้องเยอะเหมือนเมื่อวานก็ได้ขอสักตัวหนึ่ง จงมา จงมาโอ้โห เอาเต็ม เพิ่งจะไปเซลมานะเมื่อกี้เต็มอีกแล้วอ่ะ มันเต็มเร็วเกินกระเป๋าสัตว์เลี้ยงเนี่ยอยากเก็บไว้ก็เก็บไม่ได้นะ ช่องที่เก็บไม่พอ โอ้ดิสโก้เมื่อกี้ fail ไหมดูไม่ทัน fail ไหมไม่รู้เห็นคำว่าดิสโก้พอดี กำลังกด sell อยู่ นี่ออ fail ครับ <laughs> นี่ไงมันเป็นอย่างนี้ไง สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยพี่ไม่ให้ติดเลยมันจะได้บ้างไหม เปิดก็ยากยาก เหมือนกันนี้เลยน้องหมา น้องหมาที่ขโมยเมล็ดพันธุ์นะฮะขโมยทั้งคืนได้เมล็ดเดียวคิดดู ไปได้เมล็ดง่ายๆด้วยนะ ลองเปิดจากซ้ายไปขวาดูเปิดจากซ้ายไปขวามันจะทำให้ดวงของเรานั้นมีการ โรเตทมีการแบบกลับโชคโชคร้ายกลายเป็นดีอะไรอย่างนี้ <laughs> ไม่มีแม้แต่ผีเสื้อสักตัวครับผม โชคร้ายกลายเป็นดี <laughs> เมื่อกี้ห้าสิบจัดมาอีกห้าสิบ ต้องได้สักตัวหนึ่งวันนี้ ไม่ได้ไม่ได้ยอมไม่ได้ มันต้องมา ดิสโก้ต้องมา มาให้เห็นหน่อย ห้าใบสุดท้ายแรก ดิสโก้มาไหมดิสโก้ โอ้โห ห้าสิบใบ โอเคมาต่อล็อตที่สอง <laughs> เราจะอยากมีดิสโก้ไว้ทำไมไก่ย่างอร่อยอร่อยย่างร้อนๆย่างร้อนๆ เชิญมากินได้เลยครับ ดิสโก้อือฮึไม่ใช่ อันนี้ก็ไม่ใช่ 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 อันนี้ก็ไม่ใช่ครับผมวันนี้วันอะไรเนี่ย วันนี้วันจันทร์ครับผม <laughs> วันจันทร์ตอนกลางคืนครับผมทำไมไม่นอน <laughs> มานั่งเปิดดิสโก้อยู่ วันจันทร์ดิสโก้ครับผมเขาบอกวันจันทร์ดิสโก้จะมาแรง ดิสโก้จะมาเยอะมาเยอะๆเลยดิสโก้วันจันทร์ วันจันทร์มาแน่นอนดิสโก้เขาบอกว่าอย่างนั้น อาจจะโดน nerf ก็ได้นะ ใครจะไปรู้ ดิสโก้ มากินไก่ย่างเลย ไก่ย่างดิสโก้ ไก่ย่างดิสโก้ ยี่ห้อใหม่ ขายได้แน่นอน ไก่ย่างดิสโก้ ดิสโก้ โชคชะตา ท้องฟ้า ดวงดาราไม่ส่องมาตรงนี้เลยเหรอ ส่องไปที่ไหนหมดฮะ เมื่อวานยังส่องมาตรงนี้อยู่เลยนะ ส่องมาเต็มๆเลยเมื่อวานเนี่ยหรือว่าต้นไม้มันบังโชค ขยับไหม เปลี่ยนที่สักนิดนึงมาปลูกแถวนี้ โอ้โหคือ ไม่มีเลยครับแม้แต่ผีเสื้อยังไม่มีเลยอ่ะ คุณเจนเดลครับไปปรึกษาอะไรดูวิกมาหรือเปล่าผมลูกค้าแบบหลายแมปเลยนะของคุณเนี่ย ทุกคนไปเล่นไม่ต้องไปเติมนะครับเล่นปกติ เห็นเขาเติมกันเยอะๆอย่างนี้อย่าไปเติมตามนะครับมันเปลืองมาก ดูเขาเติมกันก็พอแล้ว ดูเขาเติมแล้วก็เปิดไม่ได้ <laughs> มันปวดหัวใจเหลือเกิน มันละลายหายไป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  ไก่ย่างไม่กินไม่กินใช่ไหมกินเองก็ได้ โซฟุตโอ้โซฟุตคืออันนี้ครับมีอยู่ไม่กี่ผลเองมีแค่สองอัน ผลนี้เป็น golden อยู่แสดงว่าอีกผลหนึ่งข้างบนใช่ไหม นี่ไง rainbow แล้วแสดงว่าอันนี้มีห้า mutate นะครับกลายเป็น rainbow แต่ว่า bug แน่เลย สียังเป็น golden อยู่แต่กลายเป็น rainbow เรียบร้อยนี่ดีมาก นี่คือผลจากผีเสื้อ ที่ไม่ใช่ rainbow แต่เราอยากได้ rainbow rainbow ผมว่า nerf แน่เลยอะ ชัวร์เลยเนี่ย ดูวิกไปพูดอะไรแน่เลยฮะ เฮ้ยเจนเดล คือพูดจริงๆนะถ้าเกิดเปิดง่ายเนี่ยคือคนก็จะไม่เติมไง เขาเติมกันนิดเดียวเดี๋ยวเขาก็ไปเติมละ ปรับไหมปรับสักหน่อยไหม ปรับแบบไม่ต้องบอกตัวเลขอะให้มันเหมือนเดิม ศูนย์จุดสองห้า แต่ปรับเหลือสัก ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า ได้ไหม อย่างนี้แน่เลย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี่ให้เหลือสัก ศูนย์จุดแปด นะแล้วก็ที่เหลือก็แล้วแต่ ไม่ออกยากๆหน่อย นะอะไรนะอาทิตย์หน้าเหมือนเดิมเหมือนเดิม อัปเดตมาค่อยเปิดง่ายๆหน่อยแล้วก็ค่อยปรับ ไม่ปรึกษาผู้เล่นเลยผู้เล่น ผู้เล่นนี่คือลูกค้านะคุณเจนเดล อ๋อหรือว่าผมไม่ได้บอกว่าผมยังไม่หายป่วย <coughs> ยังมี <coughs> อันนี้ไอจริงยังมีอาการคันคออยู่นะครับคุณเจนเดลแล้วก็แบบตะเบงมากไม่ได้แล้วก็มีน้ำมูกหน่อยๆนะครับคุณเจนเดลเพราะฉะนั้นยังป่วยอยู่ยังถือว่าเป็นคนป่วยคนป่วยเนี่ยเพิ่มโชคเท่าไหร่นะ สองพันเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม ชัวร์ดูบิ๊ก คุยกันหลังไมค์แน่นอน บอกให้ปรับ แล้วเขาก็ปรับจริงใช่ไหม ไม่มีเลย โอ้โห มาเหอะเรารู้ว่านายอยู่ในนี้ สักใบหนึ่งใช่ไหม ซ่อนตัวอยู่นานแล้ว และกำลังจะออกมา นั่นคือดิสโก้ ดิสโก้ไหม ดิสโก้ ดิสโก้ โอ้โหอะไรเนี่ยวันนี้ สวนดิสโก้ของเรานั้น <laughs> จะอยู่แค่ในความฝันหรือจะออกมาเป็นของจริง ขึ้นอยู่กับ ดิสโก้ โอ้โหวันนี้คือแบบ อีกห้าสิบสุดท้ายแล้วกัน หมดนี่ก็คือ ถ้าไม่ได้สักตัวหนึ่งนะฮะหมดนี่เรา อืม <laughs> ยกเลิกแผนการหมู่บ้านดิสโก้ดีไหม คือมันเค็มเกิน สักตัวหนึ่งอะเดี๋ยวผมโทรบอกคุณเจนเดลก็ได้ ฮัลโหลคุณเจนเดล คือผมว่าเปอร์เซ็นต์มันน้อยไปนะปรับนิดนึงได้ไหมเนี่ยผมกำลังเปิดอยู่ ใช่ครับใช่เนี่ยอืมหกใบเนี้ยอะไรนะ ส่งมาให้เหรอตัวหนึ่งตรงนี้ อยู่ในนี้เลยเหรอโอ้ขอบคุณมากเลยครับคุณเจนเดล โอเคโอเคได้เลยได้เลย อ่ะเขาบอกว่าใบหนึ่งอยู่ในนี้ไม่ใช่ใบหนึ่งตัวหนึ่งอยู่ในนี้ดิสโก้แน่นอน ดิสโก้ต้องมา ดิสโก้ต้องมา โอ้โหคือ <laughs> อืมคือ <laughs> สื่อสารกันรู้เรื่องเลยครับผม <laughs> สวนดิสโก้สวนดิสโก้ดิสโก้ สวนดิสโก้เออเป็นไงเป็นไงเป็นไงเนี่ยเออเออเออเอาตัวไหนออกดี ผีเสื้อออกดีไหม Queen Bee ก็ได้ Queen Bee ออก นะ ราชินีผึ้งออก อืม ไปแล้วก็ดิสโก้ไปฮะ ดิสโก้สามตัวครับผมนี่เป็นไงภารกิจของเรายังไม่หมดฮะอะไรนะคุณเจเดล แถมให้อีกตัวหนึ่งเหรอบอกแล้วให้โทรบอกตั้งแต่แรกจะได้ไม่เปลืองตังค์ เพิ่งมาโทรบอก เห็นไหม เสีย Robux ก็ต้องเยอะ อยู่ไหนนะ อยู่ในนี้ใช่ไหม อันนี้หรือเปล่า ยังยังยังแสดงว่าคนละแพ็ค เขาบอกว่าอยู่ในนี้ เขาบอกว่าอยู่ในนี้ แพ็คนี้แหละรอบนี้ นี่คือดิสโก้ ดิสโก้อยู่ในนี้ อยู่ในนี้ อยู่ในนี้ อาจจะผิดพลาดทางการสื่อสารเล็กน้อย น่าจะอยู่ในนี้แหละ ดิสโก้ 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 ผีเสื้อไม่ออกเลยนะวันนี้ อ๋อ <laughs> ผิดพลาดหลายรอบจัง <laughs> อย่าสื่อสารผิดพลาดบ่อยสิ คุณเจนเดล มาได้แล้วครับ อีกตัวหนึ่ง คุณดิสโก้ครับ คุณ Disco Bee Disco Bee มานี่มา <laughs> อีกแปดใบกับตรงนี้หกใบ สุดท้ายแล้ว fail อีกแล้วดิสโก้อะไรเนี่ย หน้าที่นายมีแค่ดิสโก้อย่างเดียวนะ นายยัง fail อีกเหรอ แค่ดิสโก้แค่นั้น เต็มอีกแล้ว <laughs> ถึงว่าล่ะทำไมไม่ค่อยวิบวับเลยสวน มัน fail ง่ายมาก สิบสองเปอร์เซ็นต์ อะไรเนี่ย อ๋อ อยู่ในนี้เหรอ <laughs> ผมไม่เชื่อคุณแล้วคุณเจนเดล ผมไม่ฟังคุณแล้ว ถ้าจะมาก็มาจะดิสโก้ มาเหอะ ดิสโก้ ดิสโก้ ความหวังสุดท้ายของเราดิสโก้ เอ้ย สามใบสุดท้ายครับ จะได้ดิสโก้ไหม ผีเสื้อไม่ออกเลย คือยังดีนะ ได้มาตัวหนึ่ง ดิสโก้ไหม อือฮึ อือฮึสุดท้าย <laughs> โอเคครับผม ได้มาตัวหนึ่ง ถ้าได้อีกสี่ตัวก็คือทั้งสวนแน่นอน อ่ะ ค่อยมาเปิดต่อแล้วกัน เปิดอีกเหรอ <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ทางซ้ายมือตรงนี้นี่คือคลิปพิเศษสำหรับ member นะครับ ใครที่สมัคร member เอาไว้สามารถเข้าไปดูได้เลยนะฮะ หรือเพื่อนๆถ้าเกิดอยากสมัคร member หรือว่าสมาชิกนะครับ กดที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนนะฮะ